إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้มีอีหม่านผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เราแต่ละคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่รับผิดชอบ คนที่มีครอบครัว ก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นไปอีก คนที่มีครอบครัวก็จะเป็นสามีเป็นภรรยา มีลูกก็ต้องทำหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มเติมไปอีก และถ้าหากว่าเป็นเรื่องของสังคม เรื่องของการดูแล การปกครอง อาจจะต้องมีการดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ดูแลผู้คนมากขึ้น ดูแลผู้ที่เป็นรออียะห์ผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง มากขึ้น เขาก็จะต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบที่สูงขึ้นที่มากขึ้น ฉะนั้น เราแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบ และบางคนก็มีตำแหน่งที่เพิ่มเติม ที่จะต้องดูแลผู้คน ดูแลสังคมเพิ่มไปอีก ในหลักการของศาสนา โดยพื้นฐานแล้วไม่ให้เรานั้นขอตำแหน่ง โดยพื้นฐานแล้ว ไม่ให้เรานั้นเรียกร้องหรือขอตำแหน่ง เพราะมันเป็นการชี้เห็นถึงความกระสันความอยากได้ ความต้องการในเรื่องของดุนยา ต้องการมีหน้ามีตาต้องการมีอำนาจ ซึ่งมันก็จะต่อยอด มักจะนำไปสู่ในในทางที่ไม่ดี สำหรับคนที่เรียกร้องต้องการหรือขอตำแหน่ง เมื่อได้มาแล้วผลที่ตามมามันมักจะสู่ในเรื่องที่ไม่ดี มักจะนำไปสู่เรื่องการกดขี่ใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้อง หรือสิ่งต่างๆที่มันค้านกับหลักการศาสนา แต่มันก็อาจจะไม่ ทุกสภาพเสมอไปซึ่งอินชาอัลลอฮ์จะได้อธิบายและชี้แจงว่า ในบางครั้งก็อาจจะเสนอ หรือ บอกที่จะรับในตำแหน่งนั้นๆหากเขามีคุณสมบัติหรือด้วยกับสาเหตุต่างๆแต่โดยพื้นฐานแล้ว ไม่อนุญาตที่เรานั้นจะขอหรือแสวงหาตำแหน่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงบุคคลหลายกลุ่มนะครับที่จะอยู่ภายใต้ ร่มเงาของอัลลอฮ์คือภายใต้ร่มเงาอารัชของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ ซึ่งในวันนั้น ดวงอาทิตย์จะเข้ามาใกล้มักลูกสิ่งถูกสร้างเข้ามาใกล้มนุษย์เพราะมนุษย์จะต้องไปรวมกัน และมันก็จะมีความร้อนที่เกิดขึ้น แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะได้บอกถึงลักษณะของคนหลายกลุ่ม ที่เขาจะได้อยู่ภายใต้ซิลลุนร่มเงาของอัลลอฮ์ก็คือร่มเงาอารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีได้เริ่ม กลุ่มแรกบุคคลแรกก็คือผู้นำที่เขามีความยุติธรรม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซะบะอะตุนยุซิลลุฮุมุลลอฮุฟีซิลลิฮิยะมะลาซิลละอิลลาซิลลุฮ อิมามุนอาดิลุน บางรายงานใช้คำว่าอิมามุนอาดิลุน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีคนเจ็ดกลุ่มเจ็ดจำพวกด้วยกัน ที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ ในวันที่ไม่มีร่มเงาใดนอกจากร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะวันนั้นจะไม่มีต้นไม้ที่จะหลบความร้อน ไม่มีอาคารบ้านเรือนไม่มีภูเขาพื้นที่แผ่นดินหรือพื้นเนี่ยจะราบเรียบไปหมด ไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีภูเขาไม่มีหลังคาไม่มีอาคารไม่มีต้นไม้ที่เราจะพักพิงได้ ผู้คนจะต้องไปรวมกัน และเหงื่อมันก็จะขึ้น มาอยู่ที่แต่ละคนตามการงานของเขาที่ได้กระทำไว้ในดุนยาบางคนเหงื่อก็มาอยู่ที่ตาตุ่ม บางคนมาที่หัวเข่าบางคนมาที่เอวบางคนก็มาท่วมปาก ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการงานของเขาในดุนยา เราถ้าอากาศร้อนจะจัดโดยเฉพาะบ้านเราร้อนชื้นเนี่ย ก็จะมีเหงื่อที่เยอะด้วยอากาศร้อนแล้วก็ร้อนชื้นเนี่ยเหงื่อ ที่มันออกมามันก็จะแฉะมันก็จะชุ่ม เราก็สัมผัสได้โดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในช่วงหน้าร้อน แต่วันกิยามะห์มันไม่มีอะไรที่จะกำบังปิดความร้อนตรงนั้นได้ นอกจากร่มเงาที่บอกว่าเป็นร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ากลุ่มแรก ที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์นั้นก็คืออิมามุนอาดิลุน คืออิหม่าม คือผู้ปกครอง ที่เขามีความยุติธรรมมีความเที่ยงธรรม อิหม่ามหรือผู้ปกครอง ที่เที่ยงธรรมก็คือ เขาจะตัดสินเขาจะดูแลผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองอย่างดี ตัดสินด้วยกับอัลกิตาบวัสซุนนะห์ ตัดสินด้วยกับอัลกุรอานตัดสินด้วยกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความเป็นธรรมเป็นให้ความเที่ยงธรรมกับผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง ไม่ลำเอียง ไม่โน้มเอียงไม่อาธรรมต่อผู้หนึ่งผู้ใด สร้างผลประโยชน์ที่ดีงามทั้งในเรื่องศาสนาและก็เรื่องของดุนยา ใครที่เป็นผู้นำโดยเฉพาะผู้นำระดับสูงที่เราเป็นคอลีฟะห์เป็นผู้ปกครอง หรืออาจจะเป็นต่ำลงมากว่านั้นหน่อยเนี่ย แต่ก็จะดูแลผู้คนจำนวนมาก ก็จะได้รับความประเสริฐอันนี้ เนื่องจากเขาต้องทำหน้าที่ที่หนักมาก คือต้องดูแลผู้คนผู้อยู่ภายใต้การปกครอง อย่างดีที่สุด เรากลับมาดูบางทีเราปกครองคนในครอบครัว บางทีลูกของเราเราก็ให้ความเป็นธรรมไม่ได้บางคนมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนสองสามสี่ ก็ให้ความเป็นธรรมไม่ได้นี่ขนาดเราดูแลคนไม่กี่คนเนี่ย เรายังรู้สึกว่าเราบกพร่อง แล้วลองคิดดูถ้าเป็นคอลีฟะห์ซึ่งต้องดูแลประชาชาติอิสลามเนี่ย ความบกพร่องมันก็ย่อมมีได้ครับ คนที่จะต้องดูแลคนเป็นจำนวนล้านล้านหลายล้านคนหลายสิบล้านคนหรือเป็นร้อยล้านคน จำนวนหลายล้านคน ความบกพร่องมันก็ย่อมมีได้ครับ แต่เขาก็พยายามทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุด ให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองสุดความสามารถของเขาท่านนบีว่าเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ที่ไม่มีร่มเงาใดนอกจากร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คาดโทษ กับคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เราอย่ามองว่า คือคอลีฟะห์คือผู้ปกครองมุสลิมหรือคนที่เป็นอิหม่ามเพียงเท่านั้นที่ดูแลสังคมมุเกม แม้กระทั่งตัวเราที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็มีหน้าที่รับผิดชอบต้องดูแลภรรยาดูแลลูก ถ้าเราบกพร่อง เราก็จะเข้าในข่ายตรงนี้เหมือนกันแม้กระทั่งภรรยาที่มีหน้าที่ต้องดูแลเนี่ยดูแลสามีดูแลบ้านของสามีเนี่ย ที่เป็นหน้าที่ของภรรยาบกพร่องก็ ต้องได้รับโทษหรือมีการฆ่าโทษจากท่านนบีเหมือนกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ไม่มีบ่าวคนใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เขามีอำนาจในการดูแลแล้วเนี่ยผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง ฟะลัมยะฮุดฮาบินาซีฮะติน แล้วเขาก็ไม่ได้ทำการนาซีฮะห์ไม่ทำการดูแลไม่ทำการตักเตือนอย่างดีปล่อยปละละเลยนบีว่านอกเสียจากว่าเขานั้นจะไม่ได้กลิ่นอายของสวรรค์ กลิ่นอายของสวรรค์จะไกลถึงเจ็ดสิบปีบางรายงานบอกเป็นร้อยปีนั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์เขาจะอยู่ไกลจากสวรรค์มาก แต่อาจจะไม่ได้ถึงว่าเขาไม่ได้เข้าสวรรค์เลยแต่ตรงนี้นบีคาดโทษรุนแรงมากว่า จะไม่ได้กลิ่นอายของสวรรค์เจ็ดสิบปีหรือร้อยปีเนี่ยมันไกลขนาดไหน แต่เขาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าสวรรค์เพราะเขาเป็นมุสลิมเขาไม่ได้ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ก็ได้เข้าช้ากว่าคนกลุ่มแรกๆหรือคนที่เข้าไปก่อนเนื่องจากเขา ได้มีข้อบกพร่องด้านนี้นบีคาดโทษรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องนี้การดูแลการปกครอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือน เตือนเราเตือนประชาชาติ ว่าจะมีคนหรือให้ระวังการ อยากได้ตำแหน่ง มันเป็นความอร่อยอร่อยในดุนยาใช่ครับอยู่ในตำแหน่ง แต่มันก็จะเป็นความเสียใจในวันกิยามะห์ ถ้าหากเขาไม่ได้รักษาดูแลหรือทำหน้าที่ที่เขาได้รับตำแหน่ง ท่านนบีว่าอินนะกุมซะตะฮริซูนะอะลัลอิมาเราะห์วะซะตะกูนูนะดามะตันเยามัลกิยามะห์นบีบอกพวกเจ้าเนี่ยปรารถนามีความต้องการอิมาเราะห์อามีรเป็นผู้นำได้รับตำแหน่ง แต่มันจะเป็นนาดามะความเสียใจในวันกิยามะห์สำหรับคนที่เขาไม่ทำหน้าที่ที่เขาได้รับตำแหน่งตรงนั้นมาแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนแล้วก็เจาะจงเรียกชื่อซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ชื่อว่าอับดุลเราะห์มานอิบนุซะมูเราะห์ ท่านนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อของท่านเราจะได้ยินท่านชื่ออับดุลเราะห์มานอีกท่านหนึ่งบ่อย เป็นหนึ่งในสิบคนที่นบีได้การันตีหรือแจ้งข่าวดีว่าเป็นชาวสวรรค์คืออับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟ อับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟเป็นหนึ่งในสิบท่านที่นบีแจ้งข่าวดีว่าเป็นชาวสวรรค์ แต่ท่านนี้เราอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อท่านท่านชื่อว่าอับดุลเราะห์มานเหมือนกันแต่เป็นบุตรของซามูเราะห์ นบีบอกกับอับดุลเราะห์มานอิบนุมุซัมมุเราะห์บอกว่าลาตัสอาลินอิมารอตะ อับดุลเราะห์มานบุซัมมุเราะห์เอ๋ย เจ้าเนี่ยอย่าขอตำแหน่งนะ ลาตัสอาลินอิมารอเจ้าอย่าขอตำแหน่งนะ อย่าขอการเป็นผู้นำนะเป็นอามีรนะนบีพูดไว้สองอย่างนบีพูดไว้สองแบบ ฟะอินนะกะอินอูตีตะฮาอันมัสอะละตินวุกินตะอิลัยฮานบีบอกว่าถ้าหากท่านได้ตำแหน่งมาเนี่ย ด้วยการขอเนี่ย ท่านก็จะถูกปล่อย ฟะอินนะกะอุนอินอูตีอินอูตะฮา ฟะอินนะกะอินอูตะฮา ถ้าหากว่าท่านได้รับ ด้วยการขอเนี่ยวูกินตะอิลัยฮา ฟะอินนะกะอินอูตีตะฮาอันมัสอะละตินวูกินตะอิลัยฮา ถ้าได้มาด้วยการขอเนี่ยท่านก็จะถูกปล่อย อัลลอฮ์ก็จะไม่ช่วยเหลือ ลองคิดดูว่าถ้าทำงานโดยอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือเนี่ย งานนั้นจะเป็นยังไง และนบีก็บอกอีกสภาพหนึ่ง ว่าอินอูตีตะฮามินกอยริมัสอะละตินอุอินตะอะลัยฮา และถ้าหากว่าท่านได้ตำแหน่งมาโดยที่ท่านไม่ได้ขอ ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือ ได้ตำแหน่งมาแบบขอ บางครั้งมีการจ่ายเงินบางครั้งมีการล็อบบี้ บางครั้งมีการให้ทรัพย์สินเงินทอง เพื่อให้ได้ตำแหน่งมา บางครั้งก็ถูกประจานถูกแฉในดุนยานี้แล้วว่า คนนี้พรรคนี้กลุ่มนี้มีการล็อบบี้มีการจ่ายสตุ้งสตังมีการให้เงินมีการให้ผลประโยชน์กัน เพื่อให้ได้ตำแหน่งมา นี่ยังไม่ได้ถึงวันกิยามะห์ ในดุนยานี้เนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งก็อาจจะยังไม่มีใครพูด แต่ถ้าหลุดจากตำแหน่งไปแล้วหรือมีปัญหากันเมื่อไหร่ก็จะมีคนมาแฉว่าเมื่อห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยเขามาล็อบบี้เขามาพูดคุยอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เลือกเขาเพื่อให้ได้ตำแหน่ง แต่ถ้าหากว่าได้มาโดยไม่ขอ มีคนเขามองว่าเหมาะสม ที่จะทำหน้าที่ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าท่านกว่าคุณแล้วก็ทำหน้าที่ คนที่ได้มาอย่างนี้เนี่ย ที่ไม่ขอเนี่ยมันเป็นการชี้เห็นถึงว่าเขามีอีหม่านมีความตักวา และคนที่มีความอีหม่านมีความตักวานี่เขากลัวว่าถ้าเขาไปทำหน้าที่นี่เขาจะบกพร่องเขาจะถูกสอบสวนหนัก เขาไม่กล้าที่จะไปทำตรงนั้น แต่เขาต้องรับหน้าที่นี้เพราะด้วยความจำเป็นที่ต้องมีคนที่ต้องทำหน้าที่นี้ เขามอบหมายกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์รู้ในจิตใจของเขา รู้ถึงเจตนาของเขาว่าเขากลัวอัลลอฮ์คนที่กลัวอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะช่วยเหลือ และผู้คนก็จะช่วยเหลือเขา เพราะถ้าเป็นเราเราเห็นคนหนึ่งเนี่ยอยากได้ตำแหน่งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับเขาอยู่แล้วครับ อ๋อคนนี้อยากได้ตำแหน่งอ๋อคนนี้เนี่ยมาขออ๋อคนนี้เนี่ยเอาตังค์มาให้เพราะอยากจะให้เลือกเขา ความรู้สึกของเราคนที่จะต้องเลือกเขา ที่เขามาขออยากได้ตำแหน่งเนี่ยเรารู้สึกยังไงครับ เรารู้สึกไม่ดีแน่นอน กับคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่คนที่ได้ตำแหน่งมาโดยการที่เราอยากจะให้เขาทำหน้าที่ แน่นอนครับไม่มีใครที่เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แต่บางครั้งมันด้วยความจำเป็นด้วยสภาพที่จะต้องรับหน้าที่ตรงนั้น แล้วเขามอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะช่วยเขา และอัลลอฮฺก็จะให้ผู้คนเนี่ยได้ช่วยเขา ฉะนั้นเราได้เห็นแล้วว่าคนที่ขอตำแหน่งกับคนที่ได้ตำแหน่งมาโดยไม่ขอเนี่ยสภาพเป็นยังไงนบีก็บอกชัดเจนแล้วว่าถ้าได้ตำแหน่งมาโดยการขออัลลอฮ์จะไม่อัลลอฮ์จะปล่อยเขาอัลลอฮ์จะไม่ช่วย และเราก็เห็นมานักต่อนักแล้วเห็นมาเยอะแล้วกับคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่กับคนที่ได้ตำแหน่งมาเนี่ยโดยที่ไม่ได้ขอ และพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเนี่ยอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาและผู้คนก็จะช่วยเหลือด้วยเมื่ออัลลอฮ์ช่วยแล้ว แม้ว่าผู้คนจะไม่ช่วยนี่เขาก็สามารถไปได้ และลองคิดดูว่าถ้าเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ช่วยเหลือและอัลลอฮ์ต้องการให้คนอื่นช่วยเหลือ ให้มนุษย์ได้ช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกให้กับเขานี่ มันก็จะเกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้น เราไม่ได้บอกว่ามันจะต้องราบรื่นทุกเรื่อง คนจะต้องมาดูแลผู้คนปกครองผู้คน ถามว่าเราดูแลภรรยาดูแลลูกเนี่ยมันราบรื่นทุกเรื่องไหมล่ะ ภรรยาฟังเราทุกเรื่องไหม ลูกฟังเราทุกเรื่องไหม มันมีอุปสรรคแน่นอนครับ แต่เราต้องใช้ความอดทนมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พี่น้องผู้มีอีหม่านผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ที่บอกไปในข้างต้นว่า ศาสนาของเราไม่ให้เราขอตำแหน่ง แต่ก็จะมีคำถามว่าถ้า จะมี บางกรณีไหม บางสภาพบางบริบทไหมที่อนุญาตที่เราจะขอตำแหน่งได้ เพราะบางคนก็บอกว่านบียูซุฟ ตอนที่ไปอยู่ที่อียิปต์เนี่ย ท่านก็ขอตำแหน่งจากกษัตริย์ผู้ปกครองอียิปต์ณตอนนั้นเหมือนกัน ว่าให้ดูแลขอให้ตัวท่านเนี่ยได้ดูแลเรื่องการคลัง มันก็ชัดเจนนะว่านบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยเหมือนขอตำแหน่ง และมันค้านกับที่นบีมุฮัมมัดได้ห้ามได้บอกได้เตือนเรื่องการขอตำแหน่งไหม ในเรื่องของกรณีของนบียูซุฟก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการยกเว้น ในบางกรณี หากว่า คนคนนั้นเขามีความสามารถ แล้วก็เห็นว่าคนคนอื่นเนี่ยไม่มีความสามารถ แล้วก็กระสันหรือขอตำแหน่ง และเขาเนี่ยรู้ว่าถ้าคนคนเนี่ยเข้าไป ไม่ได้มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีความตักวาต่ออัลลอฮ์นี่ถ้าเขาเข้าไปเนี่ยจะทำให้ผล เกิดความเสียหาย กับหมู่เกมกับชุมชนกับประเทศชาติกับผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง พอรู้ว่าเขาเป็นยังไงเนี่ย ถ้าอย่างนี้เนี่ยให้เราได้เสนอตัวเข้าไป เป้าหมายของเขาไม่ใช่ต้องการไปมีอำนาจหรือต้องการ เบ่งหรือต้องการใช้อำนาจอย่างผิดแต่ต้องการเข้าไปมีอำนาจเนี่ยจะได้กันคนที่มีเจตนาที่ไม่ดี และเพื่อที่จะได้ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองทั้งในเรื่องของดีและก็ดุนยา ทั้งในเรื่องของศาสนาและในเรื่องของดุนยา ถ้าในกรณีนี้อนุญาตที่เราจะเสนอตัวของเราหากว่าไม่ได้มีใครที่เสนอให้เราได้ทำหน้าที่ และเราพิจารณาแล้ว ผลเสียมันจะมากกว่าถ้าหากว่าคนคนนี้หรือกลุ่มนี้ที่จะเข้าไปทำหน้าที่แล้วเนี่ยผลเสียเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะได้เคยมีประสบการณ์แล้วกับคนกลุ่มนี้มีการคอร์รัปชันมีการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีการใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้อง เข้าไปหาผลประโยชน์ส่วนตนพรรคพวกพวกพ้อง ก็ต้องเข้าไปทำหน้าที่ของเราเพื่อกันคนไม่ดี เพราะถ้าปล่อยให้คนไม่ดีใช้อำนาจอย่างผิดๆความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้น ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม อัลลอฮ์ได้เล่าเรื่องราวของท่าน นี่เป็นช่วงท้ายๆแล้วเรื่องราวของท่านในซูเราะห์ยูซุฟ ตั้งแต่ มามามาอยู่อียิปต์ไปอยู่ในคุกออกมาจากคุก กษัตริย์บอกว่านำเขาออกมาหน่อย นำเขาออกมา ก็ถามไถ่ทำไมต้องไปอยู่ในคงในคุกก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนกระทั่งท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ย เพราะท่านเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ ในเรื่องการคลังในเรื่องของการดูแลเรื่องของพืชผลทางการเกษตร ท่านก็จึงบอกกับกษัตริย์ว่ากอละญะอันนีอะลาคอซาอินิลอัรฎิอินนีฮะฟีซุนอาลีม ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้บอกกับกษัตริย์ บอกว่าได้โปรด บอกกษัตริย์ว่าได้โปรดแต่งตั้งให้ฉันเนี่ย เป็นผู้ที่ดูแลคอซาอินุลอารฎิการคลัง กองคลังการคลังของแผ่นดิน เรื่องทรัพย์สิน เรื่องของการเพาะปลูก ผลไม้รากไม้ และท่านนบียูซุฟก็บอกถึงลักษณะของท่านที่มีสองลักษณะที่สำคัญสำหรับคนที่จะดูแล อินนีฮะฟีซุนอาลีม ฉันเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ และฉันเป็นคนที่มีความรู้ สองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่จะดำรงตำแหน่ง อินนีฮะฟีซุน ฉันเนี่ยฮะฟีซุนรักษาได้ มีความซื่อสัตย์ไว้เนื้อเชื่อใจได้ อาลีมมีความรู้ในเรื่องนั้นๆที่จะบริหารจัดการ ถ้าซื่อสัตย์เพียงอย่างเดียวไม่มีความรู้มันก็ไปไม่รอด ไม่โกงไม่คดโกงมีความซื่อสัตย์จริงแต่ไม่มีความรู้ในการบริหารจัดการมันก็ไปไม่รอด ในทางตรงกันข้ามมีความรู้ก็จริงแต่โกง แต่ใช้ความรู้ใช้ลูกล่อลูกชนต่างๆโกง ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์ มันก็มีความเสียหาย แต่ถ้ามีความซื่อสัตย์บวกความรู้จะทำให้การบริหารทำให้การดำเนินการนั้นมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลและสามารถได้ดำเนินการได้อย่างมีความมั่นคง อินนีฮะฟีซุนอาลีม นี่คือสิ่งที่นบียูซุฟได้บอก กับกษัตริย์ ว่าขอให้ได้เป็นได้ดูแล และบอกลักษณะของท่านว่ามีท่านมีลักษณะอย่างไรบ้างที่จะเข้าไปดูแล มีการบอกว่า เมื่อท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้รับตำแหน่งตรงนี้แล้ว ท่านได้ใช้ความใช้ความรู้ความสามารถของท่านซึ่งท่านเป็นคนมีความซื่อสัตย์แน่นอนเพราะเป็นนบีที่มาจากอัลลอฮ์ ไม่มีแผ่นดินหรือพื้นที่ใดในอียิปต์นอกเสียจากว่าที่มันเหมาะสมในการเพาะปลูกนี่ท่านจะให้มีการเพาะปลูก ตรงไหนเพาะปลูกได้เนี่ยท่านจะใช้ให้มีการเพาะปลูก เสร็จแล้ว ก็ทำหน้าที่หรือเพาะปลูกเป็นระยะเวลาเจ็ดปี หลังจากนั้น ก็มีการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเนี่ยก็เอามาเก็บในยุ้งฉาง เอามาเก็บรักษาไว้ พอเวลาถึงช่วงเวลาที่มันแห้งแล้ง ท่านก็ได้ใช้ให้มีการแจกจ่ายมีการตวง พืชผลทางการเกษตรที่เก็บไว้เนี่ยเพาะปลูกแล้วก็เก็บไว้ในยุ้งฉางในโรงเก็บเนี่ย ได้แจกจ่ายให้กับประชาชนเพราะมันเกิดการแห้งแล้ง ผลไม้รากไม้มันก็ตายหรือมันไม่สมบูรณ์ ผู้คนก็ขาดแคลนในเรื่องของอาหารก็ให้มีการตวงมีการแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแล และห้ามที่จะให้พ่อค้านั้นมาซื้อ พืชผลอันนี้ เพราะที่เป็นพ่อค้าด้วยเพราะพ่อค้าที่ไม่ดีเนี่ยก็จะมีการกักตุนสินค้ามันก็จะสร้างความลำบากให้กับประชาชนท่านก็จึงไม่ให้พวกตุจญารหรือบรรดานักธุรกิจพ่อค้าทั้งหลายเนี่ยไม่ให้ซื้อ ทรัพย์สินหรือว่าพืชผลทางการเกษตรที่เก็บไว้ เพื่อที่จะให้กับประชาชน กับในช่วงที่มีความแห้งแล้งความลำบากความทุกข์ยาก และประชาชนก็จะรับการแจกจ่ายอย่างดีอย่างเที่ยงธรรมอย่างยุติธรรม ด้วยการบริหารของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม นี่คือสิ่งที่ หลักการศาสนาของเราได้บอกเอาไว้ เกี่ยวกับตำแหน่งเกี่ยวกับหน้าที่ตำแหน่งก็คือความรับผิดชอบ ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาสบายเราไม่รับอะไรเลยสังคมมันก็ไปไม่ได้ มันก็ต้องมีการรับหน้าที่ ต้องมีการรับตำแหน่ง เมื่อรับตำแหน่งแล้ว ก็ทำตำหน้าที่ให้ดีที่สุดมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาผู้คนบรรดาพี่น้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลก็ช่วยกันสนับสนุน มีอะไรก็บอกมีอะไรก็นาซีฮะห์ตักเตือนกันบอกกันแนะนำกันสังคมมันก็จะเดินไปได้ ด้วยกับการมีผู้นำด้วยการที่มีคนที่เขามีอยู่ในตำแหน่ง ทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดบกพร่องตรงไหนผู้คนช่วยกันดูแลก็แนะนำกันก็จะได้ช่วยกันแก้ไขช่วยกันพัฒนาและนี่คือสิ่งที่สวยงามที่อิสลามได้บอกได้วางเอาไว้ก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเราทั้งในเรื่องของศาสนาเรื่องของดุนยานั้นดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพดำเนินไปด้วยความมั่นคงด้วยการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في كل مكان وفي اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وفي كل زمان اللهم اشدد وطأك على اليهود والنصارى ومن شايعهم وأعانهم اللهم اجعلها عليهم سنين كسنين يوسف يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أقيموا الصلاة.